มาแล้ว มาดูกันดีกว่านะครับว่า เพิ่งได้ของมาว่ามันคืออะไร เดี๋ยว ขอไปอุปกรณ์ แกะก่อน คือเพิ่ง เพิ่งสั่งของมานะครับ ให้ตกแต่งลูกชายเจ้าคันโต ของเพิ่งถึง เออ ก็มาดูดีกว่ามันคืออะไรกัน ชึบ สวัสดีครับลูกชาย เป็นไงเสียงหล่อเลย <laughs> เดี๋ยวมาแกะกันดูดีกว่ามันคืออะไรกันนะครับ ขออนุญาตวางโทรศัพท์ก่อน ก็เพิ่งได้ของมานะครับ ได้วันนี้แล้วก็เมื่อกี้ก็ เออ เอาตากแดดไว้ก่อน ค่า ค่า ค่าเชื้อ ฆ่าเชื้อโควิด แกะยาก มือสั่นหน่อยนะครับ เออ เดี๋ยว ขอแกะดีๆก่อน แกะยากเหลือเกิน แบบ เออ โอ้โห นี่ มาแล้ว มันคืออะไร มันคืออะไร เพิ่งสั่งมา สั่งสองสามวันแล้ว เพิ่งได้ แป๊บหนึ่งนะครับ อึ๊บ อืม ระวัง ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ ไม่ได้ออก ไม่ได้ออกไปไหนเลย น่าเบื่อมาก วันนี้ก็ work from home แต่เดี๋ยว ตอน บ่ายสามผมจะออกไป ฉีดวัคซีน เข็มแรกวันนี้ ทางบริษัทให้ออกไปละ ก็ได้ ได้ ได้คิวมาวันนี้ ก็ถือว่า ก็ยังดีที่ได้ฉีดนะครับ ถึงจะเป็นวัค- วัค- วัคซีนที่เราไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ <laughs> แต่ก็โอเค ดีกว่าไม่ได้ฉีด เพื่อคนที่เรารักแล้วก็ เอ่อ ประเทศนะครับ จะได้เดินหน้าต่อไปได้ นี่ เฮ้ย นี่ไง มาแล้ว มันคือ เสาอากาศ นะครับ เสาอากาศ แต่งของ ฮาร์เลย์ เอ๊บ นี่ ขนาดมันสั้นกว่าอันเดิม มาก อันเดิมผมถอดไว้ นะครับ ไม่มีละ ปึ๊บ ชิป อ่ะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาใส่กัน เออ เห็นไหมเห็นไหม นี่ อันนี้มันขนาดยาวประมาณแปดนิ้ว นะครับ สั่งมา หมุน หมุนถูกหรือเปล่า ใส่ได้ไหม ได้แล้ว ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆที่ เอามาให้ลูกชาย เจ้าคันโตของผม ในช่องตาหนวด อืมหมุนให้แน่นก่อน เป็นไง สั้นเลยมั้ยสั้นเลยใช่ไหมครับสั้นเลย โอเคอยู่ งั้นเดี๋ยว ตาหนวดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมตัว ไปกินข้าวแล้วก็เตรียมตัวไปฉีดวัคซีนเข็มแรก โอเคนะครับ